ผู้คนเห็นรูปแบบที่ไม่มีอะไรเลย
เหี้ยอะไรเนี่ย
มารีสคริปต์เอา MC เข้า
อ๋อโอเคครับ
มึงออกมึงไม่ต้องเข้าไปเลยนะมึงเข้าเป็ด
โอเคโอเคพี่
สามเท่าสามเท่า
ไอ้เหี้ยเจ๊
วิธีการนะ
ไอ้สัตว์ถ้ามึงชวนคนให้เข้าเมืองแบบนี้นะมึงก็ดีกว่านี้มากเลย
ชวนไปแล้วอ่ะมันไม่เข้ากันอ่ะเฮ้ยเก็บที่ใต้ที่นอนด้วย
ตายซะ
อะไรอ่ะแล้วมันตดไงวะมันตดไงอ่ะ
กดตัวยู
ยูไม่เห็น
จะคล้ายอีกรอบนึง
เอ้ย
ตดไม่ได้ไอเบเฮตดไง
แล้วกูปั๊มใครเนี่ยไอ้เหี้ยกูชุบใครดิ
มาหนึ่งผมนึกก่อน
อะไรอ่ะอ๋อเช็ด
เฮ้ยเหี้ย
เช็ดเรือ
เท่าไหร่ครับ
สไปเดอร์เซนวะเหี้ย
เท่าไหร่แล้วน้องชาย
43เพ
เฮ้ย quest แม่งโคตรเยอะเลยอะ quest กว้างมากเลย
ใช่เยอะมาก
นี่อะไรอ่ะ
จะคล้ายอีกทีนึง
โอ้ย
สอดเหรอสอดเข้ารูเหรอ
จะตาย
เช็ดเหรอเช็ดเหรอ
เช็ดไม่ออกเออ
นี่ไง
ไม่ไม่ไม่น้องชายไม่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 นะไม่นะ
ตกปลาว่ะ
ไม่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 
อะไรอ่ะอุ้ย
ผู้ใดถีบ
ต้องรอทุ่นเหรอ
ไอ้นี่มีตกปลาด้วย
ได้เป็น quest
ตกฉลาม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เหี้ยเอาไปตีวุฒ
อะไร
กูได้แน่แหละรอบเนี้ย
โอ้โห จบครับจบครับ
ไม้ไหมพี่ไม้ไหม
ชวนกูเล่นไม้มันฆ่ากูดีกว่า มาดิมาดิก็ได้เราก็ได้เราก็ได้
เมื่อ
ก่อนพี่ยาวก่อนพี่ยาวไม่รีบ
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
อีกแล้วเหรอเนี่ยก็ตามหาคุณอยู่เลยคุณถูกพบอยู่ใกล้กับพื้นที่ที่ก่อเหตุ
เฮ้ย
ฉันกำลังสืบสวน
เมาแบต
ฉันพบสิ่งนี้อยู่ใต้กระท่อม
ฮะ
มาดิเหี้ยมั่วหมด